ผู้ติดเหยื่อโลกชอบฟังเรื่องกามไม่ฟังเรื่องสงบ สุนัขตะ กามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า ห้าอย่างคือรูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น และโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจ สุนัขตะเหล่านี้แลคือกามคุณห้าอย่าง สุนัขตะ นี้เป็นสิ่งที่มีได้เป็นได้ คือข้อที่บุรุษบุคคลบางคนในโลกนี้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก ถ้อยคำสำหรับสนทนาอันพร่ำบ่นถึงเฉพาะต่อกามคุณนั้นๆย่อมตั้งอยู่ได้สำหรับบุรุษบุคคลผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก เขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันอนุโลมต่อกามคุณนั้นๆสิ่งนั้นย่อมคบกับบุรุษนั้นด้วย บุรุษนั้นย่อมเอาใจใส่ต่อสิ่งนั้นด้วย ส่วนเมื่อถ้อยคำที่ประกอบด้วยสมาบัติเรื่องไม่หวั่นไหวที่ผ่านไปมาอยู่ เขาย่อมไม่ฟังไม่เงี่ยหูฟังไม่กำหนดจิตเพื่อจะรู้ ถ้อยคำชนิดนั้นก็ไม่คุ้นเคยกับบุรุษนั้น บุรุษนั้นก็ไม่สนใจด้วยคำชนิดนั้น สุนัขตะเปรียบเหมือนบุรุษผู้จากบ้านหรือนิคมของตนไปนมนาน ครั้นเห็นบุรุษผู้หนึ่งพึ่งไปจากบ้านหรือนิคมของตน เขาย่อมถามบุรุษนั้นถึงความเกษมความมีอาหารง่ายความปราศจากโรคของบ้านนั้นนิคมนั้น บุรุษนั้นก็บอกให้ สุนัขตะเธอจะเข้าใจว่าอย่างไร เขาย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังต่อบุรุษนั้น ย่อมกำหนดจิตเพื่อจะรู้ย่อมคบบุรุษนั้นย่อมสนใจด้วยบุรุษนั้นมิใช่หรือ